มานั่งตรงนี้ทุกท่าน นะครับ <laughs> นะครับโจทย์ที่ได้รับเนี่ยนะครับวิถีทางแห่งยุคสมัย นะครับผมผมว่า จริงๆเนี่ยมันกว้างนะครับผมว่าหันไปทางไหนจะซ้ายจะขวาหน้าหลังถ่ายไปทางไหนเนี่ยมันคือวิถีทางของวันนี้ทางนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะครับจะเลือกจับประเด็นไหน นะครับมานำเสนอนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับผมเลือก ประเด็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของเวลาและการเรียน นะครับความสัมพันธ์ของการเวลาและการเรียนเนี่ยนะครับสังเกตดีๆเนี่ยเด็กสมัยนี้นะครับ ตื่นเช้ามานะครับหกโมง นะครับต่างจากเราสมัยตอนตอนเราเป็นเด็กเนี่ยนะครับตื่นมาหกโมงเนี่ยนะครับอาบน้ำแปรงฟันนะครับนั่งรถไปโรงเรียนเข้าเรียนแปดโมงนะครับ หิ้วกระเป๋านะครับหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ๆบางคนเนี่ยลากลากกระเป๋า กระเป๋าเข็นนะครับที่มีล้อนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยนะครับจะมี แต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยแบกไม่ไหวนะครับแบกแบกหนังสือไม่ไหวนะครับต้องใช้ล้อกระเป๋าลากมาไปโรงเรียน นะครับตกเย็นมาเลิกเรียนนะครับหกเอ่อสี่โมงนะครับสี่โมงเสร็จเรียนพิเศษต่อ นะครับเรียนพิเศษต่อทุ่มหกโมงทุ่ม เรียนพิเศษเสร็จกลับบ้านทำการบ้านอ่านหนังสือกว่าจะได้นอนเนี่ยผมว่า สามทุ่มสี่ทุ่มนะครับกว่าจะได้นอน นับ วงรอบของเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับในหนึ่งวันเนี่ยของเด็กเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสิบสอง สิบสามชั่วโมงต่อวัน นะครับ concept นะครับ concept ของของภาพนี้เนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของอ่ามันไปเปรียบเทียบกับเรื่องของการเข็นครกขึ้นภูเขาแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมจะ มาอธิบายนะครับภูเขาเนี่ยมันคือภูเขาภูเขาหนังสือนะครับความยากลำบากของการไต่ระดับนะครับของความยากเย็นเนี่ยนะครับโดยมีเวลานะครับมาเกี่ยวเนื่องในหนึ่งวัน นะครับ ผมพยายามจะเรียงหนังสือนะครับโดยที่จะให้ ความหนาของหนังสือเนี่ยนะครับหนังสือที่มีความหนาเยอะๆเนี่ยอยู่อยู่ด้านบนนะครับเพื่อที่จะสื่อให้เห็นว่ายิ่งเรียงขึ้นไปเนี่ยมันยิ่งยากเหมือนกับว่าเราเข็นนาฬิกาขึ้นไปเนี่ยพอไปเจอไปเจออุปสรรคเจอการเรียนที่ยากขึ้นเนี่ยนะครับเจอหนังสือที่หนาขึ้นเนี่ยนะครับมัน ยิ่งสูงนะครับความยากเนี่ยนะครับความยากเย็นเนี่ยยิ่งเยอะขึ้น นะครับ เรื่องต่อไปเรื่องเทคนิคนะครับเรื่องเทคนิคเนี่ย ผมใช้ กล้อง อี โอ เอส หก ดี นะครับ อี โอ เอส หก ดี ซึ่ง เทคนิคการถ่ายนะครับผมใช้ Multi Exposure นะครับภาพที่เห็นเกิดจากสามภาพนะครับมารวมกันในหนึ่งเฟรมแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ย ถ่ายจริงๆเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสองร้อยนะครับซึ่งนะครับ ผมว่าถึงแม้นะครับผมได้วางแผนเรื่องของการถ่ายเนี่ยนะครับโดยการสเก็ตนะครับว่าตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับเราจะวางยังไงจะแมทภาพโดยที่จะเอา หนังสือ นาฬิกาแล้วก็ตัวเด็กเนี่ยนะครับวางไว้ในตำแหน่งไหนเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการถ่ายแบบ multi exposure เนี่ยมันไม่ได้ถ่ายแบบว่าถ่ายเสร็จภาพที่หนึ่ง ถ่ายเสร็จภาพที่สองแล้วเอาภาพที่สองเนี่ยมาขยับ หาตำแหน่ง นะครับหลังจากถ่ายเนี่ยไม่ได้ขยับภาพได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนเนี่ยนะครับก็คือเราถ่ายผมถ่ายหนังสือก่อนผมขออนุญาตใช้ใช้แท็บเล็ตนะครับ นะครับผมถ่ายหนังสือก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เรื่องของแสงเนี่ย นะครับเรื่องของแสงเนี่ยผมกำหนดนะครับวางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าจะให้แสงเข้ามาในทิศทางของด้านขวาบน ด้านขวาบนของภาพโดยที่นะครับทุกภาพเนี่ยแสงมันจะต้องสัมพันธ์กันนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดความขัดแย้งนะถ้าเกิดว่าเออภาพหนึ่งแสงซ้ายแสงขวาเนี่ยนะครับภาพมันจะไม่กลมกลืนกัน นะครับหลังจากที่ได้หนังสือเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพต่อไป นะครับก็คือไอตัวนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับโดยที่ผมพยายามจะเล่นสัดส่วนนะครับเล่นความ เล่นใช้สัดส่วนที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าผมใช้วิธีดึงซูมออกมานะครับให้นาฬิกาเนี่ยนะครับมันดูเล็กลง นะครับให้นาฬิกามันดูเล็กลง ใช้ขาตั้งกล้องนะครับวางใช้ใช้กล้องยึดกับขาตั้งกล้องไว้นะครับเพื่อที่จะ สามารถขยับหาตำแหน่งได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นนะครับภาพภาพ ที่ต้องการเนี่ยนะครับเราเราต้องการให้นาฬิกาเนี่ย นะครับนาฬิกาเนี่ยมันจะมันจะต้องมาแตะอยู่บนขอบหนังสือพอดีเหมือนกับว่าเวลามันจะเปลี่ยนขึ้นนะครับผมก็ขยับกล้องไปมานะครับซ้ายบ้างขวาบ้างขึ้นลงอะไรเงี้ย การใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยมันจะ มันมันจะช่วยนะครับปรับตำแหน่งตำแหน่งได้ได้ได้ง่ายนะครับแต่ว่าที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือถ่ายตัวเด็กนะครับถ่ายตัวเด็กเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับ การที่จะให้เด็กเนี่ย นะครับอยู่ในตำแหน่งเดิม นะครับโดยที่ เท้าขวานะครับวางอยู่บนหนังสือเท้าซ้ายเหยียดออกมาข้างล่างมือทั้งสองเนี่ยสัมผัสกับนาฬิกาพอดีเนี่ยมันเกิดจากการขยับถ่ายทั้งนั้นนะครับก็คือช็อตก่อนหน้านี้เนี่ยอีกหลายภาพเนี่ยนะครับมัน เกินไปบ้างขาไม่ได้ขาซ้ายไม่ได้นาฬิมือไม่แตะบ้างก็ถ่ายไปเรื่อยๆจนถึงน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายตัวนี้นะครับก็คือได้สีหน้าด้วยเกิดจาก อาจจะความเหนื่อยล้าของเด็กนะครับเกิดจากเอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จสักที <laughs> นะครับก็คืออารมณ์เนี่ยนะครับถ้าซูมเข้าไปเนี่ยผมสีหน้าของเด็กเนี่ยจะจะจะเห็นชัดเจนว่ายากจังเลยอะไรเงี้ยมีเหงื่อแตกเต็มหน้านะครับสำหรับ ภาพนี้ ก็น่าจะเท่านี้ครับเรื่องการอธิบายภาพขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณศุภกรรมด้วยค่ะ และเชิญคณะกรรมการท่านแรกนะคะเชิญอาจารย์วรนันท์ค่ะเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีคุณสุภกันนะครับ ก็ต้องชมว่าในการใช้กล้องเก่งมากนะครับก็คือเข้าใจเลือกฉากหลังสีเข้ม เพราะว่ารูปนี้ถ่ายซ้อนสามทีเลยนะ มันก็จะทำให้ในการสั่งแบบตัวต่อไปหรือว่าถ่ายช็อตต่อไปง่ายนะครับทีนี้รูปนี้เนี่ยจะมีข้อเสียคือเราเจตนาไปบีบให้คนเห็นตัวหนังสือเยอะไปแล้วถ้าผมผมคิดว่าในในกองหนังสือเนี่ยถ้า drop แสงลงนิดหนึ่งจะสวยนะครับแล้วก็มันมันแรงมากไปเสร็จแล้วก็ตัวนาฬิกาดีนะฮะจังหวะดีแต่ตัวเด็กเนี่ยเมื่อดูจากจอคุณ สมรภูมิก็ใกล้เคียงนะแต่พอมาดูนี้แล้วเนี่ยคือคือมือข้างนี้เนี่ยเราอาจจะจะ คือคือพอเราเลือกเด็กที่อ้วนมาแล้วเขาใส่เสื้อขาวเนี่ยมันยากไปนิดหนึ่งคือคือต้องถ้าถ้าเป็นไปได้คือเด็กที่อย่าอ้วนมากเป้ไม่เสียนะแต่ว่าพอมือที่ทางด้านนี้เนี่ยมันไปบังหน้า ทำให้ลักษณะว่าเราไม่เห็น กิริยาหน้าชัดเจนคืออย่างที่อาจารย์นั่นก็เรียกว่า ของเรื่องที่จะถ่ายเนี่ยต้องมีเรื่องราวที่มันดูแล้วมันดูสนุกก็คือมีเรื่องที่ดูออกง่ายๆแล้วก็รูปนี้ในจอเล็กเกือบจะมองเห็นเห็นไหมแต่พอเอิญไปมือข้างนี้ซึ่งเป็นเจอแสงสีขาวมาบังปั๊บมันเลยเสีย เราอาจจะใช้มือข้างหนึ่งช่วยดันนะพอพอขยายใหญ่ถึงจะพอเห็นรายละเอียดพอดีหน้าไปอยู่ในตำแหน่งที่บังถ้าถ้ามือข้างนี้ไม่ยกขึ้นคือช่วยประคองนิดนึงนะแล้วก็แบบว่าเอ่อเอ่อแบบว่าหน้าเห็นอีกนิดนึงรูปนี้ผมให้ให้ให้คะแนนเต็มเลยนะครับแล้วก็ drop แสงของหนังสือมานิดนึงเพราะแสงหนังสือแรงมากคือไม่ไม่จำเป็นจะต้องเห็นหนังสือชัดคือคือแค่คนดูก็รู้แล้วว่ากว่าเขาจะเข็นขึ้นมาเนี่ยมันต้องผ่านอะไรขบวนที่ยากมากคือคือกลายว่าจุดเด่นมันอยู่ที่ตัวคนเนี่ยคนยังไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควรนะครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านต่อไปเชิญอาจารย์นคเรศค่ะ
มาอีกแล้วนะฮะระบบคิดที่ดี มีช่างภาพเดี๋ยวนี้โอ้โหระบบคิดสนุกมากเลยคือมีกิมมิค กิมมิคก็คือจุดเด่นนะฮะจุดเด่นเห็นชัดนะครับยิ่งยิ่งคุณบอกว่าก่อนทำงานคุณสเก็ตด้วยใช่ไหมนอกจากคิดแล้วคุณสเก็ตร่างเพราะฉะนั้นการถ่ายภาพไม่ใช่ง่ายนะที่จะได้รูปแนวคิดดีๆคือดูแล้วมันชัดดีนะฮะแต่อย่างเมื่อเมื่อสักครู่ที่ท่านอาจารย์วรัน คือรูปนี้มันตีได้สองความหมาย ถ้าไม่เห็นหน้าเด็กก็คือเฮ้ยมันจะหล่นลงมา แล้วเรารับหรือว่าเรากำลังดันมันขึ้นไปเนาะเพราะงั้นถ้าเกิดเห็น action เห็นหน้าของเด็กชัดเนี่ยมันจะตีความได้เลยว่า เราไม่ได้นาฬิกาไม่ได้หล่นมาทับ แต่ว่าเรากำลังดันนาฬิกาขึ้นไปนะครับ โอเค ชอบเรื่องของสีการวาง composition แล้วคุณนี่ชอบท่ายากเนาะเวลาถ่ายรูปท่ายากเยอะมากเลยนะเพราะ
ใช้ได้หลายท่า
เธอเออท่ายากนี่ได้คะแนนไปเลยว่างๆก็อาจจะเชิญไปบรรยายให้นักศึกษาได้ฟังบ้างเรื่องของเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์นคเรศนะคะ เชิญพี่แซมค่ะ
อาจารย์ครับ ผมว่าตอนนี้เราสามคนจะเจอท่ายาก เพราะนี่คือรูปภาพสุดท้ายนะครับของวันนี้แล้วก็แต่ละภาพทุกคนก็เห็นมาแล้วว่าเริ่มเริ่มทำให้เราปวดหัว ตอนนี้ผมแก้คะแนนจนกระดาษผมจะขอใบใหม่แล้วครับเนี่ย เริ่มยากนะครับ คุณสุภกันเองเป็นแชมป์โฟโต้มาราธอนปีล่าสุดของแคนนอน บังเอิญเนี่ยมีถ่อมตัวด้วยนะครับ ปีล่าสุด อย่างแรกเอาที่เรื่องของภาพก่อน ผมชื่นชมเทคนิคของการถ่ายภาพ นั่นคือการ command ตัวอุปกรณ์ คือการบังคับอุปกรณ์ ทุกวันนี้นะครับ ช่างภาพหลายๆคนซื้อของแพงมาในมือนะครับ ใช้ไม่คุ้มตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการทำงาน ถ้าเรารู้จักอุปกรณ์เราดีนะครับ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ คุณสุภกันแชร์ให้น้องๆนักศึกษาฟัง
Multi Exposure ครับผม
multi exposure
ครับผมใช้โหมด Average นะครับ Average เนี่ยมันคือการซ้อนภาพโดยที่เอาจุดสว่างมาโผล่บนจุดสีดำในใน
อืม
background สีดำนะครับของภาพต่อๆไปครับ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเองถ้าเราไม่จินตนาการหรือไม่รู้จักอุปกรณ์ รู้จักการวัดแสงที่ดี ภาพแบบนี้เกิดไม่ได้ มันจะมีสองอย่างคือ additive อันนี้สุภการเลือกเป็น average มี additive กับ average นะครับในกล้อง ในการที่จะสร้างสรรค์ภาพลักษณะนี้เขาเรียกว่า multi exposure ถ้าเมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนเป็นฟิล์มก็คือต้องเลื่อนฟิล์มกลับมาแล้วถ่ายซ้ำ
ไม่ให้หนามเตยมันหมุนไป
อ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นการยากมากในการเทคนิคของการควบคุมเรื่องของกล้อง แล้วก็การวาง compose ผมก็ยอมรับว่าคุณวางได้ดี เพราะว่ามันต้องทำการบ้านเยอะ เพื่อจะให้ภาพทั้งสามภาพมาสมบูรณ์กันองค์ประกอบเดียวกันให้ได้นะครับ แล้วก็หนังสือทุกเล่ม ผมว่าเขาทำการบ้านมา แต่มีอยู่เล่มหนึ่งผมติดใจมากนะครับ ทุกเล่มคือเป็นหนังสือของเด็กป สาม หมด ผมอยากทราบว่าแบบคนนี้เป็นใครหลานไหมครับ ลูกลูกชายเขามีลูกแล้วเหรอครับไปมีลูกถึงเมื่อไหร่ครับโอเค หนังสือทั้งหมดเนี่ยเป็นหนังสือของประถมสามนะครับ มีเล่มหนึ่งผมงงๆมากประถมสี่แต่ในนี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นของปสามก็โดยภาพรวมๆแล้วผมชอบวิธีคิดวิธีแนวแนวคิดในการถ่ายภาพ ความคิดสร้างสรรค์ในการถ่ายภาพ ความยากเรื่องเทคนิคบวกกันนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้คุณเตชทัศน์โชคดีเหมือนทุกๆคนวันนี้นะครับ ภาพนี้ภาพสุดท้ายแล้วครับพี่โอ๊ตขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณพี่แซมนะคะเรา